สวัสดีครับนักเรียนทุกคนครับวันนี้ครูจะมาสอนออนไลน์นะครับ วิชาวิทยาการคำนวณชั้นประถมศึกษาปีที่ห้านะครับ บทที่สามเส้นทางเดินเหนือเรือนยอดไม้นะครับ ซึ่งบทที่สามเนี่ยมีอยู่สามกิจกรรมนะครับคือกิจกรรมที่หนึ่งจัดชุดตุ๊กตากิจกรรมที่สองตั้งชื่อให้น้อง กิจกรรมที่สามเคล็ดร้อนๆมาแล้วจ้า ให้นักเรียนดูคลิปที่ครู ให้นักเรียนดูนี้นะครับแล้วก็ทำแบบฝึกท้ายบท นะครับในบทที่สามนะครับ
สวัสดี เราชื่อโป้ง
สวัสดี เราชื่อก้อย สวัสดี เราชื่ออิ่ม
สำรวจความรู้ก่อนเรียน หนึ่ง ถ้าต้องการสร้างตารางข้อมูลเพื่อเก็บคะแนนสอบและคำนวณคะแนนรวมทั้งหมด นักเรียนจะใช้ซอฟต์แวร์ใด สอง การหาผลรวมของข้อมูลในเซลล์ เอ สอง ถึง เอ ห้า เพื่อแสดงผลในเซลล์ เอ หก เราสามารถทำได้โดยวิธีใดบ้าง จุดประสงค์การเรียนรู้ หนึ่ง ตรวจหาและแก้ไขข้อผิดพลาดของข้อมูล สอง ประมวลผลข้อมูลและนำเสนอข้อมูลตามวัตถุประสงค์ สาม ใช้ซอฟต์แวร์เพื่อแก้ปัญหาในชีวิตประจำวัน ก่อนไปโรงเรียน คุณพ่อพาโป้งและก้อยไปส่งคุณแม่เดินทางไปช่วยงานที่สถาบันวิจัยดาราศาสตร์แห่งชาติ คุณแม่พาอิ่ม เมื่อมาถึงโรงเรียน ครูบอกโป้งและก้อยว่าทั้งสองคนผ่านการคัดเลือกให้เข้าประกวดโครงงานวิทยาศาสตร์ร่วมกับเพื่อนคนอื่นๆ และต้องเดินทางไปนำเสนอโครงงานที่จังหวัดเชียงใหม่ หลังเลิกเรียน โป้งและก้อยชวนกันไปที่ห้องพักครู เพื่อขอคำแนะนำในการประกวดโครงงาน
นั่งรอครูสักครู่นะ กูขอคำนวณค่าใช้จ่ายในการเดินทางก่อน
น่าสนุกจังเลยค่ะ
ขออนุญาตให้โป้งกับก้อยได้เรียนรู้จากครูได้ไหมครับ
ได้สิ
เย้ คุณครูเปิดโปรแกรมตารางทำงาน เปิดไฟล์ข้อมูลนักเรียนที่ผ่านการคัดเลือก และคุณครูที่จะร่วมเดินทางไปด้วย ข้อมูลในไฟล์ประกอบด้วย ชื่อ ห้อง และอายุ ครูเริ่มพิมพ์ค่าใช้จ่ายแต่ละประเภทสำหรับหนึ่งคนลงในตาราง พิมพ์ข้อความจำนวนคนลงในเซลล์ เอ สิบสี่ และพิมพ์ข้อความค่าอาหารลงในเซลล์ บี สิบสี่ พิมพ์ข้อความค่าเดินทางลงในเซลล์ ซี สิบสี่ และพิมพ์ข้อความค่าที่พักลงในเซลล์ ดี สิบสี่ พิมพ์ค่าใช้จ่ายต่อคนลงในเซลล์ บี สิบห้า ซี สิบห้า และ ดี สิบห้า ตามลำดับ จากนั้นพิมพ์เลขหนึ่งในเซลล์ เอ สิบห้า เพื่อแสดงว่าบรรทัดนี้เป็นค่าใช้จ่ายสำหรับหนึ่งคน ครูนับจำนวนคนที่ร่วมเดินทางแล้วใส่ไว้ในเซลล์ เอ สิบหก พิมพ์สูตร เท่ากับ เขา วงเล็บ เอ สอง ต่อ เอ สิบสอง ที่เซลล์ เอ สิบหก จากนั้นกด Enter จะได้จำนวนคนเท่ากับ สิบเอ็ด อยู่ในเซลล์ เอ สิบหก
สูตร Count A จะทำการนับจำนวนเซลล์ที่อยู่ในช่วงที่ต้องการที่มีข้อความปรากฏอยู่ ถ้าเราต้องการนับจำนวนเซลล์ที่มีข้อมูลเป็นตัวเลขจะต้องใช้สูตร Count แทน
เท่ากับ เขา วงเล็บ ซี สอง ต่อ ซี สิบสอง คุณครูให้โป้งและก้อยคำนวณค่าใช้จ่ายรวมแต่ละประเภท โดยเริ่มจากคำนวณค่าอาหารรวมใส่ในเซลล์ บี สิบหก
ค่าอาหารทั้งหมด คำนวณได้จากค่าอาหารหนึ่งคนคูณกับจำนวนคนทั้งหมด ค่าอาหารของหนึ่งคนอยู่ในเซลล์ บี สิบห้า และจำนวนคนทั้งหมดอยู่ในเซลล์ เอ สิบหก
คำนวณค่าอาหารโดยพิมพ์สูตรในเซลล์ บี สิบหก ว่า เท่ากับ บี สิบห้า คูณ เอ สิบหก จากนั้นคุณครูให้คำนวณค่าเดินทางรวมและค่าที่พักรวม
เราสามารถคัดลอกสูตรจากการคำนวณค่าอาหารได้ ชี้เมาส์ไปที่มุมล่างด้านขวาของเซลล์ บี สิบหก คลิกซ้ายค้างไว้ ลากเมาส์ไปยังเซลล์ ซี สิบหก และ ดี สิบหก แล้วจึงปล่อยเมาส์ เย้ เสร็จแล้ว
เอ๊ะ ทำไมค่าใช้จ่ายสูงจัง
ครูคลิกดูค่าที่พักรวมในเซลล์ ดี สิบหก พบว่าสูตรที่ปรากฏเป็นการคำนวณโดยนำค่าเดินทางรวมมาคูณกับค่าที่พักสำหรับหนึ่งคน
อ๋อ ระหว่างที่ลากสูตรไปทางขวา เซลล์ทั้งหมดที่ถูกอ้างถึงก็จะเปลี่ยนตามไปด้วย ดังนั้นจำนวนคนจึงไม่ถูกต้องครับ มีวิธีทำให้การอ้างถึงเซลล์ไม่เปลี่ยนแปลงระหว่างลากเมาส์ไปทางขวาไหมคะ
เราสามารถใช้การล็อกเซลล์ได้นะ
ครูอธิบายวิธีการล็อกเซลล์ที่บังคับให้อ้างถึงเซลล์เดิม
พิมพ์สูตร เท่ากับ บี สิบห้า คูณ สัญลักษณ์ ดอลลาร์ไซน์ A ดอลลาร์ไซน์ สิบหก ในเซลล์ บี สิบหก และกด Enter ชี้เมาส์ไปที่มุมล่างด้านขวาของเซลล์ บี สิบหก และคลิกซ้ายค้างไว้ ลากเมาส์ไปยังเซลล์ ซี สิบหก และ ดี สิบหก แล้วจึงปล่อยเมาส์ สัญลักษณ์ ดอลลาร์ไซน์ ใช้สำหรับการล็อกเซลล์ เป็นการกำหนดให้อ้างถึงข้อมูลในแถวหรือคอลัมน์ที่อยู่หลังสัญลักษณ์นี้เท่านั้น และไม่เปลี่ยนไป อ้างถึงเซลล์อื่นเมื่อมีการคัดลอกสูตรนี้ไปไว้ที่อื่น
เมื่อตรวจสอบว่าสูตรที่ปรากฏในเซลล์ ซี สิบหก และ ดี สิบหก ถูกต้องแล้ว โป้งและก้อยช่วยกันคำนวณค่าใช้จ่ายรวมทั้งหมด พิมพ์สูตร เท่ากับ sum วงเล็บ บี สิบหก ต่อ ดี สิบหก ในเซลล์ อี สิบหก และกด Enter ครูกล่าวชมโป้งและก้อยว่าเป็นเด็กที่สนใจหาความรู้ใหม่ๆอยู่เสมอ จากนั้นคุณครูให้คำแนะนำเกี่ยวกับการปรับปรุงแก้ไขและการนำเสนอโครงงานโป้งและก้อยกล่าวขอบคุณ คุณครูและลากลับบ้าน
ร่วมคิดร่วมทำ ต้องการคำนวณค่าอาหารและค่าเครื่องดื่มสำหรับงานวันเด็ก ซึ่งมีข้อมูลตามรายละเอียดด้านล่าง ให้นักเรียนบอกสูตรในการคำนวณที่ต้องการพิมพ์ลงในเซลล์ ซี สี่ เมื่อเดินทางถึงจังหวัดเชียงใหม่ ก่อนวันนำเสนอโครงงาน คุณครูพานักเรียนไปทัศนศึกษาที่สวนพฤกษศาสตร์สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ ระหว่างที่ทุกคนกำลังเดินชมสวน ก็ได้ยินเสียงไกด์นำเที่ยวคุยโทรศัพท์
ฮะ ต้องการข้อมูลตอนนี้เลยเหรอครับ
หลังจากวางโทรศัพท์ ไกด์นำเที่ยวก็ขอความช่วยเหลือจากคุณครูเกี่ยวกับการใช้ซอฟต์แวร์ตารางทำงาน คุณครูยินดีให้ความช่วยเหลือ โดยมีโป้งและก้อยอยู่ด้วย ไกด์เปิดไฟล์ตารางทำงานที่มีข้อมูลของนักท่องเที่ยว แปดสิบ คน ประกอบด้วย ชื่อและหมายเลขชุดอาหารกลางวันที่นักท่องเที่ยวแต่ละคนเลือกไว้
หัวหน้าต้องการทราบว่าต้องสั่งอาหารแต่ละชุดเป็นจำนวนเท่าไหร่ และราคาอาหารรวมในแต่ละชุดเป็นเท่าไหร่
ครูอธิบายว่าต้องเริ่มด้วยการนับจำนวนคนที่เลือกอาหารชุดที่หนึ่ง โดยจะใส่ข้อมูลในเซลล์ เอฟ สิบสอง
การนับจำนวนลักษณะนี้เป็นการนับแบบมีเงื่อนไข จึงต้องใช้คำสั่ง COUNTIF
พิมพ์สูตร เท่ากับ เคาน์อีฟ วงเล็บ บี สอง ต่อ บี แปดสิบเอ็ด คอมมา ดี สอง ในเซลล์ เอฟ สิบสอง แล้วกด Enter
COUNTIF จะนับจำนวนเซลล์ข้อมูลที่ต้องการนับเฉพาะที่มีค่าตรงกับเซลล์ข้อมูลที่เป็นเงื่อนไข เซลล์ ดี สอง มีค่าเป็น หนึ่ง ในเซลล์ บี สอง ถึง บี แปดสิบเอ็ด มีเซลล์ที่มีค่าเป็น หนึ่ง อยู่ สามสิบสอง เซลล์ จึงได้ผลลัพธ์เป็น สามสิบสอง
ระหว่างที่ไกด์กำลังคัดลอกสูตรจากเซลล์ เอฟ สอง ไปที่เซลล์อื่นๆ โป้งก็นึกขึ้นได้จึงสอบถามครู
เอ๊ะ ครูครับ เราต้องล็อกเซลล์ไหมครับ
เก่งมากโป้ง เราต้องล็อกเซลล์ข้อมูลที่ต้องการนับทั้งหมดคือเซลล์ บี สอง ถึง บี แปดสิบเอ็ด
ครูพิมพ์แก้ไขสูตรในเซลล์ เอฟ สิบสอง ว่า
เท่ากับ COUNTIF วงเล็บ สัญลักษณ์ ดอลลาร์ไซน์ B ดอลลาร์ไซน์ สอง ต่อ ดอลลาร์ไซน์ B ดอลลาร์ไซน์ แปดสิบเอ็ด คอมมา ดี สอง แล้วกด Enter
ไกด์คลิกที่เซลล์ เอฟ สอง แล้วชี้เมาส์ไปที่มุมล่างขวาจากนั้นลากเมาส์ลงมายังเซลล์ เอฟ ห้า ชวนคิด ถ้าพิมพ์สูตร เอฟ สอง มีการล็อกเซลล์ ดี สอง โดยพิมพ์สูตรว่า เท่ากับ count if วงเล็บ ดอลลาร์ไซน์ B ดอลลาร์ไซน์ สอง ต่อ ดอลลาร์ไซน์ B ดอลลาร์ไซน์ แปดสิบเอ็ด คอมมา ดอลลาร์ไซน์ ดี สอง ผลจะเป็นอย่างไร
เมื่อได้จำนวนคนแล้ว ไกด์จึงพิมพ์สูตรคำนวณราคารวมของชุดอาหารกลางวันชุดที่หนึ่งในเซลล์ จี สอง ว่า เท่ากับ อี สอง คูณ เอฟ สอง จากนั้นคัดลอกสูตรจากเซลล์ จี สอง โดยลากเมาส์ลงไปที่เซลล์ จี ห้า นอกจากนี้คุณครูยังแนะนำให้ไกด์เรียงข้อมูลรายชื่อตามตัวอักษร A ถึง Z เพื่อจะได้ค้นหารายชื่อได้ง่ายขึ้น ดังนี้ คลิกเมาส์ที่คอลัมน์ A และ B คลิกที่ไอคอน Sort and Filter แล้วคลิกเลือก Sort Smaller to Larger Sort and Filter เป็นคำสั่งสำหรับเรียงลำดับ และกรอกข้อมูล ถ้าคลิก Sort Smaller to Larger เป็นการเรียงข้อมูลจากน้อยไปหามาก หรือคลิกตัวอักษรจาก A ไป Z แต่ถ้าคลิก Sort Larger to Smaller เป็นการเรียงลำดับข้อมูลจากมากไปหาน้อย หรือเรียงตัวอักษรจาก Z ไป A
เย้ ไกด์กล่าวขอบคุณทุกคนที่มีน้ำใจช่วยเหลือจนงานส่งหัวหน้าได้ทันและมอบแผ่นพับแนะนำสถานที่ท่องเที่ยวในจังหวัดเชียงใหม่ให้กับทุกคน ไกด์พาทุกคนเดินเที่ยวและให้ข้อมูลเกี่ยวกับสถานที่ต่างๆ ภายในสวนพฤกษศาสตร์ รวมถึงการเดินเหนือเรือนยอดไม้
เกร็ดน่ารู้ ทางเดินเหนือเรือนยอดไม้ อยู่ภายในสวนพฤกษศาสตร์สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ เป็นเส้นทางเดินชมธรรมชาติเหนือเรือนยอดไม้ที่ยาวที่สุดในประเทศไทย สูงเหนือพื้นดินมากกว่า ยี่สิบ เมตร สามารถชมความสวยงามของเรือนยอดไม้และทิวทัศน์ได้อย่างกว้างไกล ทางเดินบางช่วงมีกระจกใส สามารถมองลงไปด้านล่างได้ สร้างความตื่นตาตื่นใจเป็นอย่างมาก
เมื่อเดินชมธรรมชาติที่สวยงามเรื่อยๆ ก็ถึงจุดชมวิว ไกด์จึงอาสาถ่ายภาพหมู่ให้กับทุกคน
ถ้าได้ถ่ายรูปจากมุมสูง คงจะได้ภาพที่สวยมาก ๆ
ระหว่างที่ทุกคนกำลังเลือกตำแหน่งที่จะยืนถ่ายภาพอยู่นั้น ก็มีลมพัดมาอย่างแรง ทำให้หมวกของโป้งปลิวตกลงไปด้านล่าง ทันใดนั้น คุณแม่และอิ่มมาทันเวลาพอดี อิ่มเก็บหมวกมาคืนให้โป้ง อิ่มรับอาสาเป็นตากล้องถ่ายภาพมุมสูงให้ทุกคน